อ่าขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการ Xuttz Gamer นะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่รู้จะเล่น game อะไรนะครับ รอ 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 รอเล่นอะไรอะ ไอ้ Sleeping Dog นะครับ วันนี้ก็เลยมาหาอะไรทำเล่นๆก่อน แก้ เอ้ย ฆ่าเวลานะครับ ก็มาเล่น santhai สองนะครับ grandfamer นะครับ เป็น Edition นะครับของภาค Chronicle นะฮะ ก็ทุกคนคงเคยเล่นกันแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำครับ ลองมาเล่นดูนะครับ ก็ลุยเลยนะครับ ไม่มี save ครับ เพิ่งโหลดมาครับ นี่ครับ ชื่อแต่งไทยนะครับ เปลี่ยนใหม่ เราต้องหรูหรานะครับ ไม่เอาไม่เอา แม่งโบราณครับ นี่หล่อชิบหายครับผม อ่ะ ลุย game นี้ก็ <coughs> ผมคิดว่าหลายคนคงจะรู้จักกันดีนะฮะ ก็เวลาจะเอาตังค์นะฮะ เยอะๆทำไงนะครับ ก็อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ จบครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> มาเล่นยังไงวะ นี่มี เขามีต่อยโอ่งนะครับ เขาบอกว่าต่อยโอ่งแล้วมันจะได้ของนะฮะ นี่ครับ ได้กล้วยครับ ใน ในโอ่งมีกล้วย เยส เราต้องมาสำรวจโอ่งกันอีกรอบนะฮะ นี่ครับ ตำราอาวุธครับ ใครแม่งไปเก็บไว้วะ นะครับ เอาอีก มีอีกอันหนึ่งครับ ต่อยเรื่อยๆครับ เอ้า ชิบหายหนีอีก ได้ขิงครับ โอ้โอ่งนี่มีอะไรที่เราไม่รู้เยอะแยะเลยนะครับ เกมนี้แม่ง game คนไทยจริงครับ มีหวยครับผม <laughs> ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ปล่อยแม่งครับ เรา เราต้องหาของมาขายครับ เพื่อหาอาวุธนะฮะ ก็นี่ครับ กล่องก็ต่อยได้ครับ มือ มือเป็นเหล็กฮะ ไม่ใช่ครับ มีอะไรให้เก็บด้วย มะพร้าวนะฮะ หล่นมาจากต้นนะครับ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว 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 อะไรอัน อันฟิฟิอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคืออันพิพิเมื่อกี้นี้ เฮ้ย มีดาบไปด้วยเหรอ เฮ้ย เจ๋งอะ ใส่ใส่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ผมมี เดี๋ยวนะผมมีสูตรอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ไป ขโมยจากเว็บอื่นมานะฮะ เวลาขายของนะครับ อ๋อ ภาคนี้ใช้ไม่ได้ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งกระจอกอ่ะ อ้าว ขายไม่ได้ครับ อ้าว หายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยนี้ขายได้เว้ย ปล่อยแม่งเถอะ ขายหมด กูมีหมดแล้ว มันขายไม่ได้ครับ ปล่อยมันครับ มืดแล้วครับ เราต้องเข้านอนครับผม มีไก่ด้วยครับ ไก่ขันนะฮะ วันนี้เราจะไปล่า แมลงนะครับ Yo what's up man นี่ครับหลวงพี่ครับ หลวงพี่นี่จะเดิน ให้เราทำบุญนะครับ ทุกเช้านะครับผมก็ ทำบุญกันได้นะฮะ ทุย ไม่เกี่ยวเลยครับ อู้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  นี่ครับเรามีท่าครับผม ตาย โอ้โห ฟันตัวหนึ่งเวลอัพครับ ผมเล่นสายเด็กครับ ไม่ใช่เด็กยูกินะฮะ ก็เป็น เป็น เป็นสายเกี่ยวกับ ความ แม่นยำนะฮะ เดี๋ยวมันถามเรานะครับ อากาศเป็นไงบ้างก็อย่างที่มึงเห็นนะนะ ดูมันจะมี คำถามมาอีกครับ เอ้า ไอ้เหี้ยกูพูดผิดเหรอเนี่ย เฮ้อใส่กูด้วย ดูครับ ทหารนะครับ ปวดท้องครับ แต่เขาก็คงยัง รักษาหน้าที่นี้ เป็นอย่างดีเยี่ยม อะไรนะ แล้วนอกป่ามีอะไรนั่น ก็ไม่รู้สิครับ ผมก็ไม่เคยไป เรามา ทำอะไรเล่นกันดีกว่า มีกระต่ายอยู่แถวนี้ นี่ครับ ทีเดียวแตกครับ อุ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรวะ ไอ้ผีเหี้ยอะไรมาจากไหน กูอยากรู้อะ ไอ้ผีได้มาจากไหน แม่งทำกูตาย นี่ครับทำบุญนะครับ ไม่มีครับ ต้องไปเก็บเห็ดนะฮะ เห็ดทำบุญได้ครับ เก็บได้ตาม นี่ครับ พื้นหญ้าทั่วไปนะครับ นี่ครับ เก็บนะครับ ไอ้หลวงพี่เดี๋ยวกูจะเพิ่งไป นี่ครับทำบุญครับ เห็ดอันนึงได้ สิบเอ็ดความดีนะครับ อะไรเนี่ย งานที่ข้าอยากให้เจ้าช่วยในวันนี้มันอาจจะ อะไรเนี่ย มันอาจจะเหนื่อยสักหน่อย แต่ข้ารับรองว่าเจ้าจะไม่เหนื่อยฟรีหรอก ได้สิ คือข้าอยากให้เจ้าไปหาพวกนี้มา รีบๆมาหน่อยนะ พระมีเงินด้วย สี่พัน ครับ แล้วเขาจะเอายางไม้ไปทำอะไร ก็ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ